能装是吧？
อวดเก่งนักเหรอ งั้นก็แสดงให้ฉันเห็นหน่อย
那你就给我装个江河湖海出来。
แม่น้ำลำธารทะเลสาบมหาสมุทรออกมา รู้สึกว่าที่นี่แปลกประหลาดนิดหน่อย
这皮囊。
ช่างเถอะ
算了。
น้ำ น้ำออกมาแล้ว รีบๆรับน้ำไว้ นี่รับน้ำมาหลายชั่วโมงแล้ว ยังไม่เต็มอีกเหรอ จะเป็นไปได้ไหม ถูกอ่างนี้กินไปหมดแล้วหรือ อ่างนี้ไม่รู้ว่ามาจากไหน ข้างในนี้จะไม่มีสิ่งลี้ลับอยู่ใช่ไหม ฮ่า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  อ่างรวมทรัพย์ไม่รวมทรัพย์ มีควันดำออกมาจากนี่ อะ อีกแล้วที่คิดจะเล่นงานฉัน ทำให้ฉันโมโหจริงๆ ตะกร้า ฉันยังจัดการอ่างแตกๆนี้ไม่ได้เลย มีนักฆ่า ฉันไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม เอ็กซ์ เอส เอส เคน นี่คือกระดูก ตาฝาดอะไร นี่คือพรที่พระเจ้าประทานมา
神灵赐下了恩赐，
นี่ชัดเจนเลย เป็นความเมตตาของพระเจ้าต่อฉันที่ใหญ่ยิ่ง เมตตาต่อแม่ทัพ เมตตาต่อพวกเราทหารและประชาชน ทุกคนอย่าทำตัวงงงวยเลย ยังมีอีก น่าเสียดายจริงๆ ขาดหายไปหน่อย แต่ไม่เป็นไร เรามีน้ำ กระดูกสามารถต้มซุปได้ ไขกระดูกสามารถทำให้เต็มท้องได้ เป็นเนื้อ ฮ่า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  ไม่คิดเลยว่าก่อนจะไปจะได้กินเนื้อ
还能吃上肉啊！
นี่มันเป็นการดูแลจากเทพเจ้าจริงๆแม่ทัพ นี่ก้อนเหล็กนี่
这铁疙瘩。
นี่คืออะไร ที่นี่ ดูเหมือนว่าจะมีอะไรอีก เรียน คำอวยพรในครั้งนี้แม่ทัพเขียนด้วยตัวเอง โอ้ย
哎呀，气死我了！
ทำให้ฉันโมโหจริงๆนี่คืออะไร
什么东西？
เลือด
啊？
เทพเจ้าทรงอยู่ฮั่วหยวนเป็นจวินกวนโหของต้าหยานได้รับพระคุณจากเทพเจ้าไม่ควรที่จะขอมากเกินไปแต่ต้องเผชิญกับภัยแล้งใหญ่ประชาชนและทหารอดอยากล้มตายนับไม่ถ้วนแม่ผู้มีเมตตาตัดข้อมือใช้เลือดแทนนมประชาชนแลกเปลี่ยนลูกกันกินฮั่วหยวนไม่มีทางเลือกแล้วเพียงแต่ขอพรจากเทพเจ้าผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปฮั่วหยวนยินดีสละชีวิตรออยู่ข้างๆเทพเจ้าปีที่สิบสามของต้าหยานฮั่วหยวนส่งจากนอกประตูหยก ต้าหยานเหนืออี้นี่มันยุคไหนกันจะวิ่งกวนโหห้าฉันยังเป็นชินซีฮ่องเต้อยู่เลยยังอยากหลอกฉันอีกเหรอเดี๋ยวก่อน ถ้าบนจดหมายเลือดนั้นที่พูดนั้นเป็นความจริงหรือเปล่า ก็ถือว่าเป็นการใช้ของเสียแล้วกันสิ่งเหล่านี้ยังเป็นของที่พ่อแม่ซื้อไว้ตอนที่ยังอยู่ไม่รู้ว่าเก็บไว้นานแค่ไหนแล้วพอดีจะได้จัดการให้หมด แม่ทัพข้ารับใช้ไม่เคยเห็นแป้งขาวที่ละเอียดขนาดนี้มาก่อน ยังมีผักดงที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์นี้ด้วยอาหารเหล่านี้กลัวว่าคงมีแต่เทพเจ้าถึงจะมีสิทธิ์ได้ลิ้มลองที่เทพเจ้าประทานให้ย่อมเป็นของวิเศษแต่จำนวนเหล่านี้ค่อนข้างน้อยถ้าไม่ดีเราไปอธิษฐานอีกสักหน่อย เทพเจ้าได้ประทานอาหารอร่อยเหล่านี้ถือเป็นพระคุณอันยิ่งใหญ่จากเทพเจ้าแล้วจะกล้าเรียกร้องอะไรอีกตอนนี้เราต้องมีใจที่จริงใจสิ่งล้ำค่าตั้งใจบูชาท่านเทพเจ้าเพื่อดูน้ำพระทัยของท่าน เหนื่อยจนแทบตาย ในที่สุดก็เคลียร์สต็อกทั้งหมดได้แล้ว ใครนะ พวกคุณมาทำไม หลบไป บริษัทที่พ่อทิ้งไว้ให้ฉัน ถูกพวกคุณแบ่งไปหมดแล้ว พวกคุณมาทำอะไรอีก
婉瑜啊，这次
วานอวี ครั้งนี้เรามาเก็บหนี้
我们是来收债的。
เก็บหนี้ พ่อของคุณตอนมีชีวิตอยู่
你爸爸生前借了我们一千万。
ยืมเงินเราหนึ่งร้อยล้าน ดูสิ
利滚利滚利，加起来一共三千万。
ดอกเบี้ยทบต้น รวมแล้วทั้งหมดสามร้อยล้าน อืม เราจะต้องสูญเสียบ้าง
我一点亏，你呢？
แล้วคุณล่ะ ก็ใช้บ้านเก่านี้ชดใช้หนี้ได้แล้ว
就用这老房子抵债就行了。
ก็แค่คืนเงินใช่ไหม ฉันจะคืน เฮ้ คุณก็แข็งแกร่งดีนะ
挺是不是啊？
ฮ่าฮ่า ดีเลย ภายในสามวันนะ
啊！
ถ้าคุณยังไม่สามารถคืนได้ ก็ให้ไปไกลๆ เลย ดี แต่ตอนนี้ ขอให้พวกคุณออกไปจากที่นี่ก่อน
这四合院已经是爸妈留给我唯一的
สี่เหลี่ยมนี้ เป็นมรดกเดียวที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้ฉัน บริษัทเก่าก็ไม่รอด
之前的公司没保住，
ตอนนี้แม้แต่บ้านก็จะทำยังไงดี
现在连房子
ทอง ไม่ทิ้งขยะ เปลี่ยนมาทิ้งทองแทน นี่มันจริงๆเป็นกระเป๋าเงินมหาศาลเลย นี่คืออะไร สัมผัสแล้วยังมีอุณหภูมิอยู่ มังกรที่แกะสลักนี้มีชีวิตชีวามาก มีมิติชัดเจน พ่อแม่ของฉันทิ้งสมบัติให้ฉันจริงๆ ไม่แปลกใจเลยว่าเป็นกระเป๋าเงินที่สืบทอดกันมา ดังนั้น กระเป๋าเงินนี้จะกิน จะกินสิ่งที่ฉันทิ้งเข้าไป แล้วก็จะอาเจียนออกมาเป็นสิ่งแปลกๆเหล่านี้ หรือว่าฝั่งตรงข้ามก็มีคนอยู่ เป็นเพราะได้รับอาหารที่ฉันทิ้งไว้ในกระเป๋าเงินนั้น แล้วเอาทองแท่งและหยกเหล่านี้ส่งมาขอบคุณฉัน สวัสดี มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหม ได้ยินไหม ฉันไม่สนว่าคุณจะเป็นคนหรือไม่
不管你到底是不是人啊！我跟你说，不准再传这些垃圾过来了。
ฉันบอกคุณนะ ห้ามส่งขยะพวกนี้มาอีก คุณรู้ไหม
知不知道我处理这些带血
ฉันจัดการกับชิ้นส่วนที่มีเลือดนี่
件破烂
ผ้าคลุมขาดขาดมันยุ่งยากแค่ไหน
得多麻烦？
ไม่สนใจฉันใช่ไหม
没我是吧？
งั้นพรุ่งนี้ฉันจะไปขาย
那我明天就去把你这些破烂都卖掉。
ของเก่าของคุณทั้งหมด อย่าโทษว่าฉันไม่เตือนคุณนะ อาเจียน อ้า หวานอวีมาแล้ว เชิญนั่งเร็ว คุณทำอะไรอยู่
啥呀？
คุณอย่าบอกว่ามันเป็นทองทั้งหมดนะ
是金子啊！
ฉันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นทองหรือเปล่า ฉันค้นเจอมาจากบ้าน อาเจียง ช่วยดูให้ฉันหน่อย อันนี้มีค่าเท่าไหร่ จำนวนมันเยอะขนาดนี้ให้ฉันดูหน่อย มันเป็นของจริง แค่ความบริสุทธิ์ไม่พอ เมื่อเปรียบเทียบกับราคาตลาดต่ำมาก คุณอย่าหลอกฉันนะ อาเจียง ฉันรู้ดี ราคาทองคำช่วงนี้ขึ้นเยอะเลย คุณห้ามให้ฉันได้น้อยนัก น้ำหนักมันไม่ถูกต้อง ข้างในผสมทองเหลือง แต่ก็เยอะขนาดนี้ น่าจะมีมูลค่าประมาณ สามสิบสาม ล้าน นั่นก็ไม่น้อยแล้ว อาใช่แล้ว อาเจียง คุณรู้จักหยกไหม ฮ่าฮ่าฮ่า คุณดูถูกอาเจียงแล้ว อาเจียง คุณดูนี่สิ อา อาเจียง หยกนี่มีปัญหาหรือเปล่า ไม่เพียงแต่ไม่มีปัญหา แถมยังหายากอีกด้วย ต้าเหยียนเทียนหยวน จักรพรรดิประธานให้กับหยวน นายพลหนุ่มแห่งต้าเหยียน ฮั่วหยวน ชื่อว่าเฟยเหนียน ประธานหยกมังกร เสียชีวิตเมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปีที่เบยฮวาง
一岁丧命于北荒。
ฮั่ว เศร้า ปี ปีที่ สิบสาม แห่งต้าเหยียน และตัวอักษรบนผ้าหยดเลือดนั้น ปีที่ สิบสาม แห่งต้าเหยียน ส่งถึงหยวนที่นอกประตูหยก หรือว่า มีเพิ่มขึ้นอีกมากขนาดนี้ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นของเก่าใช่ไหม ธนาคารต้าซี่โอนเงินสามสิบสามล้านหยวน
大厦银行到账三千三百万元。
สามสิบสาม ล้าน บวกกับหยกขาวนั้นอีก อาเจียงบอกว่าหยกนั้นมีมูลค่าอย่างน้อย ห้าร้อย ล้าน
值五个亿。
สิ่งเหล่านี้และหยกมังกรขาวนั้น แม้ในสมัยโบราณ ก็น่าจะเป็นของที่มีค่าไม่น้อยเลยใช่ไหม หรือว่า
难道说
คุณคือนายพลหนุ่มแห่งต้าเหยียนคนนั้นใช่ไหม
将军
ฮั่วหยวน แดนใหญ่หยานมีอยู่จริง
原来真的存在，
แต่ถูกทำลายเร็วเกินไป ดังนั้นจึงไม่มีบันทึกทางประวัติศาสตร์มากนัก ส่วนใหญ่จะอยู่ในประวัติศาสตร์ที่ไม่เป็นทางการ แต่ฮั่วหยวนคนนี้ล่ะ ทำไมข้อมูลเกี่ยวกับเขาถึงได้น้อยจัง ถ้าหากแดนใหญ่หยานถูกทำลาย แล้วเขาล่ะ เขาเป็นอย่างไรบ้าง จักรพรรดิได้มีคำสั่งให้เผาทำลายกองทัพฮั่วทั้งหมด และบันทึกเกี่ยวกับฮั่วหยวน ไม่แปลกใจเลย ที่บันทึกเกี่ยวกับฮั่วหยวนจะน้อยขนาดนี้
大燕十三年，
ฮั่วหยวนพาประชาชนถอยเข้าไปในหุบเขาอยู่เหมือน กองทัพฮั่วสามหมื่นคนด้วยร่างกายและเลือด ขัดขวางการโจมตีของพวกเบอี้ แต่พวกเบอี้กลับวางแผนร้าย บวกกับขุนนางทรยศในแดนใหญ่หยาน จักรพรรดิอ่อนแอและไร้ความสามารถ นั่งดูให้กองทัพฮั่วถูกทำลายจนหมดสิ้น
王进
ถูกทำลายจนหมดสิ้น
死绝了。
ท่านแม่ทัพ เรื่องใหญ่ไม่ดีแล้ว ให้เราเข้าไปเถอะ ขอให้ท่านแม่ทัพช่วยเราเถอะ จักรพรรดิไล่เราออกไป ข้าราชการชั่วไม่ให้เราอยู่ แม้แต่สัตว์ยังสามารถไถนาและฆ่าสัตว์ได้ พวกเรายังไม่เท่าสัตว์เลย นี่มันไม่ใช่เหรอ พวกเราก็ไม่ใช่ประชาชนของต้าหยานเหรอ ทำไมถึงถูกจักรพรรดิหมาองค์นี้ ข้าราชการหมาเหล่านี้ ถูกทอดทิ้งเหมือนวัวและม้า ท่านแม่ทัพ ทุกท่านพูดแบบนี้ทำไม เรียกตัวเองว่าเป็นลูกที่ถูกทอดทิ้ง ถึงแม้จักรพรรดิและราชสำนักจะไม่ต้องการพวกคุณ ยังมีทัพพวกของฉันอยู่ ยิ่งไปกว่านั้น ที่ประตูหยกของฉันมีเทพช่วยเหลือ จะต้องคุ้มครองพวกคุณแน่นอน จะไม่มีวันให้พวกคุณต้องทนทุกข์จากความหิวอีก หากมีเทพจริงๆ ทำไมถึงมีความอดอยากเช่นนี้ ทำไมทุกท่านถึงดูเหมือนจะไม่เชื่อ หากทุกท่านไม่เชื่อ ฉันสามารถทำต่อหน้าทุกท่านได้ อธิษฐานต่อเทพ วันนี้ฮั่วหยวนพาพลเมือง คุกเข่าต่อหน้าแท่นบูชาเทพ ขอให้เทพเมตตาต่อความทุกข์ของชาวบ้าน โปรดประทานอาหารฮั่วหยวน และประชาชนจะสาบานตลอดชีวิต จะบูชาทวยเทพตลอดชีวิต ฉันรู้ว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องโกหก หากมีเทพจริงๆ ควรจะได้รับการลงโทษ ก็เป็นจักรพรรดิแก่ๆนั่นแหละ เทพเจ้ากำลังมองดูมนุษย์ พวกเจ้ามีจิตใจที่ไม่ซื่อสัตย์เช่นนี้ จะทำอย่างไรให้เทพเจ้ามองเห็น โปรดประทานอาหาร ใช่ เมื่อวานนี้ได้อธิษฐานทั้งคืน แต่เทพเจ้ากลับไม่ตอบสนองอีก หาก หากครั้งนี้เทพเจ้าไม่ตอบสนองอีก จะทำอย่างไรดี พวกเจ้าจงดู นี่คือหลักฐานที่เทพเจ้าได้แสดงให้เห็น นี่คือข้าวอะไร เม็ดข้าวแต่ละเม็ดอิ่มแน่นและใสสะอาด คงเป็นไปได้ว่าองค์จักรพรรดิคงจะไม่ได้กินข้าววิเศษแบบนี้ แต่มีกระสอบข้าวแค่ไม่กี่ใบเท่านั้น รอให้ขุนนางกินเสร็จ จะถึงตาพวกเราได้อย่างไร ท่านทั้งหลายทราบหรือไม่ ทำไมเทพเจ้าไม่เคยประทานอาหารจำนวนมาก แน่นอนว่าเป็นเพราะพวกเจ้ามิได้เชื่อในหยกประตูของข้า มีเทพเจ้าคุ้มครอง ไม่เคยกราบไหว้และอธิษฐานด้วยใจจริง ไม่เคยอธิษฐานในวันนี้ที่หลี่หยวน วันนี้ฮั่วหยวนได้สาบานต่อหน้าบูชาเทพเจ้า จะไม่ทอดทิ้งแม้แต่ลูกคนเดียว ประชาชนในหมู่บ้านไม่ว่าจะมีสถานะใด ต่างก็สามารถอิ่มอร่อยกับข้าวต้มได้ มีฮั่วหยวนที่สามารถกินได้ จะไม่มีใครอดตายแน่นอน คนมาแล้ว จริงๆแล้วมีข้าวให้กินแล้ว จุดเตา ท่านแม่ทัพ พวกเรายังรักษาตัวเองไม่ไหว ชาวบ้านแม้จะถูกปลอบใจชั่วคราว แต่ในอีกไม่กี่วันอาหารจะหมด ตอนนั้นจะเกิดการระเบิดขึ้นอีก จะไม่ใช่การแลกเปลี่ยนเลือดกับนมแลกเปลี่ยนลูกกันกิน แต่จะเป็นคนกิน ดูสิมีออร่าของเทพ ในขวดแก้วนี้ใส่อะไรไว้หรือเปล่าเป็นผลไม้ ดูเหมือนจะสดมาก ท่านแม่ทัพ เทพเจ้าก็ใช้ของมีค่าแบบนี้ใส่ผลไม้เหรอ ขวดแก้วนี้ใสสะอาดไร้ที่ติ สัมผัสแล้วรู้สึกกลมมนและเรียบลื่น แม้แต่ในเมืองหลวง ก็ซื้อไม่ได้แม้แต่ด้วยเงินร้อยทอง ใช่แล้ว ท่านแม่ทัพดูสิ นี่คือเกี๊ยว พวกเราโดยปกติ แม้แต่ดินของเจ้าแม่กวนอิมยังไม่พอให้กิน ตอนนี้กลับมีเกี๊ยวให้กิน เทพเจ้าทรงอยู่ พระคุณของเทพเจ้ามหาศาล พระคุณของเทพเจ้าที่ประทาน สิ้นสุดแล้ว ท่านแม่ทัพ อ่างนี้ ในอ่างนี้เหมือนมีคนพูดอยู่